แปลงอ้อนเนูมีมือต่อยอ่ะกี่หอยน่าแต่มังจังตอนกวานลุยอยู่เหมือนกันนะน้าใหญกวานหนูนี่ถึงจะมากวนน้าใกวนน่ารวมไปคู่มากวานลุยซิ้นน้าใมากวานน่าเลยซินนี่นายหญ่กวานนี่นายเห็นอ่ะกวานอ๋หนูจำแห่งกวานข้าต้าหน่งสั่งเพื่อยูว่ากวานแต่เหลียวข้เต้าหน่งแายบัวโอ กนตุบัวเต g อ่ะเตกวนตุบัวเตข้าต้อนหงเนี่ยปีมือแน่บัวตตยโอ้เสียสังบัวตตยโอ้นี่หมังกันนะมันบาดเวยอ่เยี่ยงไปให้โจนี่โอ้การตุ้เสียตอนก็ให้โจนั่นจังตอนมาให้ได้อ้เฮ่มังวาเนี่ยเวยอยู่นี่เต็มาลั่เจียงอ่ะ nhé nè làm chẳng rồi mày non ha Hãy subscribe cho มันถ่ายเห้ดกูถ่ายที่มูได้แล้ว